สบายดีทุกคน คลิปนี้ได้จะพาทุกคนมาเฮ็ดเคปเค็กชาเขียวเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งอ่าสิ่งที่เราต้องเก็บเราต้องเก็บหยังในการเฮ็ดแล้วก็ขั้นตอนวิธีเนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมในการเฮ็ดเคปเค็กชาเขียวมื้อนี้เนาะ ก็จะมีนมสดจืด แป้งเค้ก น้ำดื่ม ผงชาเขียว น้ำตาล ผงฟู แป้งข้าวเจ้า ไข่ไก่เบอร์หนึ่ง นมคาร์เนชั่น เกลือ และสุดท้ายแม่นน้ำมันพืชเนาะ ก่อนอื่นเมื่อทำอิฐก็คือเฮาก็ต้องมาตอกไข่ก่อนเช็คเบิ่งว่าหน่วยใดเน่าบ่คันหน่วยใดเน่าเฮาก็จะเปลี่ยนประมาณนี้เนาะให้หมดหกหน่วยแล้วเอามาปั่นใส่ชามตีกับน้ำตาลเนาะโดยที่ว่าใช้ตัวอันเครื่องปั่นตัวตะกร้อมือก็ได้เนาะบ่มีปัญหาตัวนี้ เฮาจะปั่นจนกว่าน้ำตาลมันละลายหมดแล้วก็อ่าไข่เฮาแม่นจะฟูดีเนาะเฮาถึงจะใส่ส่วนผสมอื่นๆลงไปเนาะหลังจากนั้นเฮาก็ใส่ส่วนผสมอ่าที่เป็นผงลงไป ก็คือจะมีแป้ง ผงฟูอ่าแล้วก็แป้งข้าวเจ้า พวกเกลืออย่างซี้เนาะลงไป แล้วก็อ่าผงชาเขียวลงไปให้หมดเนาะ หลังจากที่ว่าเราตีไข่กับน้ำตาล ให้น้ำตาลละลาย ให้อ่าไข่มันฟูมันหยังดีแล้วเนาะเราก็มาเริ่มใส่พวกเครื่องแห้งลงไปเลยเนาะ แล้วหลังจากที่ว่าเราใส่ลงไปทั้งหมดแล้วเนาะอย่าสู่ฟ้าวตีเด้อทุกคน <laughs> ถ้าทุกคนแบบตีเลยหั้นนะ มันจะพุ่งแป้งอย่างต่างๆจะไงเต็มเนาะเราต้องเอาตะกร้อมือนะคนๆๆๆก่อน คนๆๆให้มันแบบ มันเปียกถูกอันไข่ถูกอิหยังให้มันเปียกก่อนเนาะเรียบร้อยก่อน ประมาณนี้เนาะคือถ้าคนเราก็จะคนๆๆๆๆให้มันเปียกไปก่อน แล้วหลังจากนั้นเนาะเราก็มาใส่พวกน้ำลงไปเนาะแต่สำหรับสัดส่วนต่างๆอันถ้าแม่นไผสนใจแล้ว inbox หาดาวได้เด้อเดี๋ยวดาวจะจดให้เนาะไปลองเฮ็ดนำกันเบิ่งเนาะสูตรของดาวบอกเลยว่าแป้งนี่นุ่มเนาะแป้งเค้กนุ่มเก็บไว้ได้เป็นทิศเนาะแล้วเราก็จะมาปั่นสัดส่วนทุกอย่างให้เข้ากันเนาะจนมันฟูมันเหนียวดีเนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็มาใส่ส่วนผสมต่อไปก็คือพวกนมนมคาร์เนชั่นเนาะลงไป นมสดจืดตามอัตราส่วนที่ว่าเราได้สั่งตวงไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะแล้วก็น้ำมันสุดท้ายเนาะหลังจากนั้นเราก็มาตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเนาะให้มันฟูมันหยังเนาะ ตีตีเฮาใช้ความแรงอยู่ที่เบอร์หนึ่งพอเนาะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเนาะ บ่บ่บ่แบบว่าถึงขนาดแบบตีแรงตีหยังหลายประมาณนี้เนาะ หลังจากตีไปแล้วเราก็เอาไม้พายปาดอ่างไปนำเนาะ เพื่อมีเศษแป้งมีผงมีอิหยังมันแบบว่าติดค้างอยู่ขอบชามอยู่หยังประมาณนี้เนาะ อยู่ก้นชามอยู่หยังประมาณนี้เนาะ หลังจากตีแล้วเรียบร้อยแล้วเราเอามากรองก่อนเด้อทุกคน เพราะว่าบางเทื่อเราก็ย้านแบบว่าเศษไข่บ่หรือว่าผงชาเขียวมันยังบ่ละเอียดดีอิหยังต่างๆเนาะ และที่สำคัญเพื่อเฮ็ดให้เนื้อเค้กของเรามันนุ่มมันเนียนเนาะ หลังจากที่เรากรองเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาแรป เราก็จะมาแรปพลาสติกเนาะ พักไว้ในตู้เย็นเนาะ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วก็มาเฮ็ดได้เลยเนาะ หรือว่าข้ามไว้หนึ่งคืนจะแฮ่งจะเป็นการดี มันจะเฮ็ดให้แป้งเครปเราหั้นนุ่ม แล้วก็สามารถเก็บไว้ดนได้จนฮอดหนึ่งอาทิตย์เนาะ ประมาณนี้เนาะ ดาก็จะแรปแพ็คไว้สองชั้น ดาจะเฮ็ดมื้ออื่นเนาะ ข้ามไว้หนึ่งคืนเนาะ ประมาณนี้ เนาะหลังจากที่ว่าข้ามไว้หนึ่งคืนแล้วเนาะ มันก็จะเหนียวๆประมาณนี้เนาะ เห็นบ่เนาะ มันมันแบบว่าจะเหนียวๆแบบเนื้อแป้งเนื้อหยังสัดส่วนทุกอย่างมันแบบเข้าตัวดีเรียบร้อย เราก็มาค้างหม้อเพื่อทอดกันเลยเนาะ เราก็จะทาเนยจืดลงไปเนาะ ใส่เนยจืดแล้วก็ใส่ไฟไฟอ่อนๆเด้อเนาะ แล้วก็ซอกซอกใส่อ่าหม้อกระทะที่แบบว่าบ่ติดปานใดเนาะ หม้อกระทะนี่นี่ได้ประมาณรู้สึกว่าได้ประมาณอยู่สองปอนด์เนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะตักลงบวงหนึ่ง ตักให้เท่ากันเด้อ เดี๋ยวว่าซั้นมันจะเป็นแบบอ่าแผ่นบางแผ่นหนาประมาณนี้ แล้วก็กลิ้งเนาะ กลิ้งประมาณนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วมันขึ้นแบบฟูๆจั่งซี้แล้วเนาะ เราก็เขี่ยๆทางปลายแล้วก็ถอกลงจั่งซี้ แล้วก็ทาเนยอีกเนาะแบบเก่าเนาะ ก็ทอดจนหมดเนาะ ได้อยู่ประมาณสิบปลายแผ่นเด้อเนาะ สำหรับดาทอด สิบเจ็ด สิบแปด แผ่นนี่แหละเนาะ สำหรับสูตรนี้เนาะ แต่มันขึ้นกับเฮ็ดบางเฮ็ดหนาเด้อทุกคนเนาะ ประมาณนี้ หลังจากอ่าเราพักไว้ตะแกรงแล้วเนาะ แล้วแผ่นที่เรากำลังทอด มันใกล้สิสุกเนาะ เราก็เอาแผ่นที่พักไว้ตะแกรงหั้นเอาไปปกไว้ในจานประมาณนี้ โดยที่ว่าฮองอ่าเนปกินหรือว่าฮองเจี้ยลงไปเนาะ มันจะบ่ติดกันนะทุกคน บ่ต้องย้านว่ามันสิติดกัน เดี๋ยวคิดว่าแบบไปหยองๆกันแล้วจะติด มันบ่ติดเนาะ ประมาณนี้ วิธีเบิ่งก็คือเราเห็นมันจะเป็นคือว่าจะฟูๆขึ้นเป็นฟองอากาศหั้นนะ ประมาณนี้เนาะ มันจะต่างๆตาดอก เราก็จะรู้ว่าโอเคมันสุกแล้วประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็อ่าตักขึ้นเลยเด้อทุกคนเนาะ แล้วก็จะเราจะมาตีในเรื่องของวิปปิ้งครีมเพื่อไว้ประกอบเป็นเค้กเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่น้ำตาลพร้อมแล้วแต่คนมักเนาะ ก่อนที่เราจะประกอบเค้กทุกครั้ง เราต้องเอาวิปปิ้งครีมรองพื้นก่อนเพื่อเป็นฐานเค้กบ่ให้เค้กมันเลื่อนประมาณนี้ออกจากฐานเนาะ ประมาณนี้เราก็จะมาประกอบเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นเทื่อละแผ่นละแผ่นไปเนาะ ก้อนก้อนหนึ่งของดาประกอบนี้ได้ใส่อยู่ประมาณสิบห้าแผ่นเนาะ แล้วที่สำคัญ อ่า ครีมนี่มันขึ้นกับเฮาว่าเฮาสิใส่หน่อยใส่หลายเด้อทุกคนเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็จะประกอบไปจนกว่าความสูงความหยังเฮาได้ เออ เฮาพอแล้ว เฮาบ่อยากเอาสูงหลาย เออ เนาะ อยู่ประมาณ สิบห้า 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 แผ่นนี่แหละเนาะ สิบห้า สิบหก แผ่นเนาะ ก้อนนี้ที่ว่าด้าประกอบเนาะ ด้าก็จะมาปาครีมใส่ แล้วแต่คนมักอยากใส่ครีมบ่ใส่ครีมเด้อเนาะ แต่ครีมของด้าตัวนี้บ่ค่อย work ปานใด เดี๋ยวต้องซอกครีมยี่ห้ออื่นก่อนเนาะ ประมาณนี้เนาะ ตกแต่งตามใจเลยเนาะ อุปกรณ์การเฮ็ดเค้กของด้าก็ยังบ่มาสั่งยังบ่มาเทื่อ อ่า แป้งมูนเฮ็ดเค้กก็ยังบ่มา <laughs> ก็เลยเอาจาน เออ เอาถ้วย เอาถ้วยมาฮองแล้วก็มือหมุนๆๆเอาก่อน <laughs> ประมาณนี้เนาะ แล้วมันวิปปิ้งครีมนี่มันบ่ค่อยอยากเนียนปานใดตัวนี้ เดี๋ยวจะซอกยี่ห้ออื่นมาเนาะ หลังจากนั้นด้าก็จะเข้าพักไว้ในตู้เย็นเนาะ หนึ่งชั่วโมงบ่ อ่า หรือ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เราก็มาตัดเป็นเปียงได้เลย ได้ตัดเป็นเปียงกินได้เลยเนาะ หรือข้ามคืนก็ดีเนาะ ประมาณนี้มันก็จะเป็นสั้นๆจังซี่เนาะ ความหวานอหย่างนั้นเราสามารถปรับได้ วิปปิ้งครีมใส่หน่อยใส่หลาย เราตามใจเราเลยเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อทุกคนสำหรับสูตรเคปเค็กชาเขียวตัวนี้ ขอบใจหลายๆที่รับ.